แผนกเคลียร์ต้นนะคะอันนู้นเราผสมละ
ต้นเนี่ยจะใช้
นี่
ของเราเนี่ย
เจ้าเดิมเฮียม็อกเจ้าเดิมเคลียร์ต้น
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
ต้องเอาน้ำมา
นะคะก็มีพี่ๆดูแล้วหนึ่งคนในนี้ไม่รู้ว่าใครเราไม่เห็น
เอาสว่าง
นี่ค่ะพี่ๆเขาก็มาเยี่ยมชมนะคะมาดู
ตากแดดไม่ได้ต้องยืนห่างหน่อย
ก็แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเอาติด
ตากแดดไม่ได้โอ้ย
เดี๋ยวคนเอาติด
อันนี้คือการเคลียร์เคลียร์ลำต้น
ก็ใช้เวลาประมาณวันสารมันจะเริ่ม
เพื่อที่เราจะ ทาแร่ธาตุ
ที่ลำต้นแล้วก็
อ่า บีโกสปาร์คนะคะสมายแบบเข้มข้นนะคะ
ฝังเข็มตอนใบเกสระนะครับ
อาจารย์จัดเป็นเชื้อไปตรง
จะออก
โอเคเห็นไหม
คนละคนละส่งเลย
อ๋อไม่ใช่กดครับสารตัวนี้เราฉีดเข้าเส้นครับเราฉีดเข้าเส้นทีนี้วิธีการคือเราจะมีการฉีดพ่นทางใบควบคู่กันไปด้วยประสิทธิภาพทางใบด้วยส่วนที่ฉีดเข้าเส้นเนี่ยฉีดครั้งเดียว นะครับเราฝังเข็มครั้งเดียวนะครับมันจะอยู่ในลำต้นเนี่ย ใช้เวลาเดินทางประมาณสองสองสัปดาห์ถึงยี่สิบวัน
อันนี้ประธานก็กำลังแบ่งปันทางโทรศัพท์นะ
นะครับสารตัวนี้ก็จะออกฤทธิ์ในการกระตุ้นตาดอกปากนกแก้วมันจะเริ่มเปิดหลังจาก
สำหรับเคส
หลังจากที่เราฉีดเข็ม
มังคุด
ฝังเข็มเข้าไปเนี่ยประมาณภายในยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนนะครับปากนกแก้วมันจะเริ่มเปิด อ่าคือถ้าฉีดทางใบคือการสะสมอาหารแต่ถ้าฉีดเข้าลำต้นนี่คือการกระตุ้นดอกเลยมันเป็นฮอร์โมน
อันนี้ก็คือต้นที่มีปัญหานะคะของโรคไฟทอปธอร่านะคะ
มันเป็นฮอร์โมนสองตัวคือเขาเรียก ตัว
อันนี้ให้ดูภาพรวมนะ
มัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตทีนึงหลังจากที่เรา
มันจะยากสำหรับที่ สำหรับ
ทา
แต่ว่าอันนี้วิธีใหม่
ลำต้นนะคะ
ตอนนี้ที่ท่าใหม่อ่ะเขาเริ่มฝังเข็มมาตั้งแต่ปี
เว้ยเฮียมอส
ที่แล้ว
ถ่ายเลยเนี่ยท่านี้เลยอ่ะ
ถ่ายภาพนิ่งให้เขาหน่อยนะ ถ่ายภาพนิ่งให้เขาหน่อยจ้ะโอ้โหปีนป่าย
ทำไม
เอ้ย
ไม่หลบครับจะย้ายที่
นี่เห็นไหมว่าที่นี่ว่าที่มนุษย์เงินล้านเงินเงินเสียเงินล้านเห็นไหมทำงานโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะปีนขึ้นไปถากเลยนะ
ฝังเข็มเสร็จ
ปีนขึ้นไปถากไอเซลล์
ตาม แบบรดน้ำตาม
เนื้อเยื่อของต้นทุเรียนนะคะ เพื่อไอที่เขาตายตายไปนะ
ส่วนมนตรีครับ
น้ำตามแล้วก็
อ๋อ โอเค
เราน้ำประมาณห้าวันแล้วก็ให้น้ำพัก
<laughs> ภาพภาพนี้หายากมากนะ <laughs> ใส่ใจใส่ใจในงาน <laughs> ค่ะ
ให้เซลล์ในเนื้อเยื่อ
โอเคนี่นะคะบรรยากาศรอบๆอันนี้นี่มีการแอบถ่ายกันด้วย
แต่โดยรวมแล้วประมาณ แก้
นี่ค่ะก็อันนี้สวนของทุเรียน
แล้วก็ไอ้ใบ
ของพี่มนตรีนะคะนี่
เราจะมาฉีดทางใบด้วยหน่อยก็มีใช้กรดอะมิโนตัว
ก็ โอ้โห
นะครับ
เฮียมักกำลังทำอะไร
ทำงานครับ
มาทำงานครับ เคลียร์ลำต้นครับ เคลียร์ลำต้นทุเรียนโอ้ยไกลสอนไกลสอน อันเอ้ยหน่อยนี่เขาอยู่สวนทุเรียนนะตัวเองเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เพิ่น
ที่เราอยาก
นี่นี่เฮียมอกเพิ่นกำลัง กำลังเคลียร์ลำต้นที่เขาเป็นโรคไฟทอปธอร่านะเห็นไหมขึ้นไปทาเดี๋ยวเราจะ ทำการรักษานะคะตอนนี้เขาเคลียร์ลำต้นอยู่นะ
ออกเป็นโคน ใหญ่
กิ่งมันแห้งฮะ
ครับอันนี้คือสำหรับมังคุดซึ่ง
โอ้ พี่พี่เขา อาอาป้าป้าเขานะคะ ก็พาวันนี้ปูเป้พาทีมงานมานะคะ เพื่อมาเยี่ยมชมสวนโอ้โหเฮีย
ก็
มีมีดมี อยู่ข้างล่าง
ก็คืออันนี้เราเคลียร์ลำต้นเพื่อให้
ฮะ
สะอาดก็ก็ไม่ได้ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เคลียร์เพื่อให้มันซึมเข้าไป
อ่ะ เนี่ยค่ะ
ให้แร่เรามันซึมเข้าไปได้ลึกที่สุด
อือฮึ
ตัวที่เราเห็นก็คือดำๆนี่มันไม่มีประโยชน์เอาไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า
ค่ะ อันนี้นะ อืม
เนื้อเยื่อท่ออาหารท่อน้ำมันเสียหายหมดแล้ว
ค่ะ
เราจะเคลียร์ออกเท่าที่เคลียร์ได้นะ
จ้ะ
เพราะว่าเรียนเป็นพันต้นเนาะคง คงเปิดแผลมันเนาะใช้คำว่าเปิดแผลแล้วกันเนี่ย เนี่ยคือการเปิดแผลเพื่อให้เดี๋ยวแร่และสารอาหารแล้วก็ตัวฆ่าเชื้อมันซึมเข้าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้ดำๆที่เห็นเนี่ยได้เป็นเชื้อทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ตายไป นะฮะ
อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเนื้อเยื่อมันยังยังขาวมันได้อยู่
แสดงวันนี้มองก็อยู่หน้าถนนนั่นเลยวะ
เนี่ยนะครับมันกินแล้วมันกินลึกมันทำให้
อืมเนี่ยมันเปื่อย
เซลล์มันตาย
มันเซลล์มันตายมันมัน
ครับเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ตายไป นะฮะ
อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเนื้อเยื่อมันยังยังขาวมันได้อยู่ เนี่ยเห็นไหมครับมันกินแล้วมันกินลึกมันทำให้
อืมเนี่ยมันเปื่อย
เซลล์มันตาย
มันเซลล์มันตายมันมันมันผุหมดแล้วเนี่ย
เซลล์มันตายคือท่ออาหารท่อน้ำมันตายมันก็แห้งมันกิน
ใช่ ตายหมดแล้วเราก็เลยต้องเคลียร์ออกเพื่อให้เขา
ใช่ ก็เคลียร์ออก
อ่า
มันแห้งหมดเลย
อ่าเห็นไหมอ่าเนี่ยเขาเอาไว้เขาก็ไม่ได้มีประโยชน์เราต้องเคลียร์ออกก่อนที่เราจะใช้แร่
เอาไว้ก็ไม่
อ่า ตอนนี้นะคะ ประธานของบริษัท JSP นะคะ ก็ลงพื้นที่ อ่ามาดูแลสวนนะคะ ตรงนี้ถ้าสวนไหนมีปัญหาโรคไฟทอปธอร่าอยากให้ติดต่อมานะคะ เพราะเราสามารถเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าหัวเจาะของเรานะคะ ก็เป็นชุดรักษา
เนี่ยแห้งหมดเลย
ทางดินนะ
แห้งกินอาหารไม่ได้
อ๋ออันนี้เห็นไหมคะ เรากำลังเคลียร์ลำต้นเพื่อที่เราจะอ่า ลาดสาร ลาดแร่ธาตุทาใช้แปรงทาเลย
คือต้นนี้เราทำเลยก็ได้เราจะเปลี่ยนสูตรเข้มข้นโดยใช้แปรง
แปรงทา
จุ่มทา
อ่ะฮะ
นะครับมีทั้งแบบสเปรย์
อือฮึมีหลายแบบเนาะ
กับ กับแบบจุ่มทา
แล้วแต่เราจะ adapt ตามสถานการณ์นะคะ
จุ่มทาแล้วก็จะทำให้มันเข้มข้นมากกว่า
อ่า อันนี้อันนี้ก็คือต้นทุเรียนที่เขาเป็นโรคไฟทอปธอร่านะคะ
ผสมแล้วค่ะผสมแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลย
แค่นายก
แรนแรนแรน
ใช่
ตอนนี้ประธานกำลังทำอะไรเอ่ย
เราก็จะทำสูตรที่ใช้แปรงทาลำต้นแบบเข้มข้นนะครับก็ใช้สปาร์กกับ
ค่ะอ๋อ ค่ะ
ตัว
สปาร์ค
สมายนะครับ
ค่ะ
สูตรนี้เราอาจจะเติมอาหารไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อทำให้ระบบ
ค่ะ
เนื้อเยื่อมันได้รับอาหารไปด้วย
ค่ะ
จะได้ฟื้นเร็วนะครับและส่วนส่วนวิธี
สปาร์ค
ทำอัลบั้มก็ลืม
การฉีดพ่นคือเราฉีดลำต้นกับอัดลงพื้นดินนั่นคือกระตุ้นราก
อ่ะ ค่ะกระตุ้นราก
นะครับเราก็จะเติมพวกเติมพวกไฮโปฟิก นี้ลงไป
โอเคค่ะ
นะครับเป็นการกระตุ้นรากเติมอาหาร
ค่ะ
แต่นี้เดี๋ยวเราจะใช้แปรงทาเราจะใช้แค่
อ่าฮะ
สวนป่า
แค่ตัว
สองตัวนี้
โอภาสแดง
สองตัวนี้ก่อน โอเคนี่มันเหลืออยู่ประมาณสามฝาเราก็เทหมดเลย
อ่าเราเทหมดเลยนะ เปิดเราเปิดขวดใหม่ไหม
เมื่อกี้ไอ้อีกทีหนึ่งมา
มันมีอยู่นะเห็นมีอยู่นะ
มี
ฮะ
มี
อันนี้เราใช้สปาร์กนะคะ สปาร์กกับสมาย
อันนี้แบบเข้มข้นน้ำประมาณสามลิตร
แบบเข้มข้น
ครับสองถึงสามลิตร สามฝา อ่าสองถึงสามลิตรครับเราก็ใช้
สปาร์กนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างอะคะ
สปาร์คเป็น แร่ Titanium Dioxide นะครับแล้วก็
อ๋อ
ซิงค์ออกไซด์แล้วก็มีสารแทรกซึมมีสารฆ่าเชื้ออยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวแร่นี้ไปเคลือบติดที่ผิวที่เป็นแผลที่ติดเชื้อแล้วก็
อือฮึ
แร่ตัวนี้ก็จะถูกกระตุ้นด้วยแสงแดดนะครับ
ค่ะ
เคมี
จะปล่อยประจุไฟฟ้าออก
น่ะ
ค่ะ
มาหรือประจุไฮโดรเจนนะครับ
ก่อนเขาเคย เอาที่พี่ทำนะที่คอนโดเราที่เกี่ยว
อ่ะฮะ
โอ สองลบ โอ เอช ลบ
ปีที่แล้วที่ออกดอก
ค่ะ
พวกนี้เรียกว่าประจุที่โดยเฉพาะไฮโดรเจนนะครับมันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้
เยอะๆ เพราะมัน ในช่วงปีเลยรอบที่
ค่ะ
อ่าเป็น
ดินเคมีเยอะ
คล้ายๆไฟฟ้าสถิตนะครับ อ่า
อืม
พอมาใช้
มันจะทำให้ผนังเซลล์ของเชื้อโรคสัมผัสกับประจุ
ซี ไปไปได้นะ
ประจุ
ทั้งหลายเหล่านี้มันก็จะเซลล์แตก
เพราะของพี่มันออก
ตายแผลก็ค่อยๆ
เซลล์แตก
สองแปลงไง
แห้ง อาการท่อน้ำเยิ้มท่อน้ำที่ท่ออาหารที่มันแตกมันจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวโดยการ
อ๋อ รีบไปไวนะรีบเลี้ยวไปไว
ใช้ปุ๋ยอย่าง
อ่า
เลย
เขาเรียกอะไรนะแผลจะแห้งสนิทก็เริ่มกิน
ทำทำเคมีมันจะเป็นยาว
ค่ะ
อาหารใหม่
เคมี
การกินอาหารใหม่เราก็เติมพวกไฮโปฟิตเติมอะมิโนเทคลงไปสำหรับฉีดพ่นทางดินฉีดพ่นทางใบกระตุ้น
มันมัน มันได้ครับแต่ว่าต้นมันจะป่วยเยอะ พอ พอพอพอปีที่แล้ว
ค่ะ
รากฝอยเกิดกินอาหารได้แผลก็แห้งมันจะเริ่ม
พี่ใช้นาน พอช่วงเที่ยวแต้งเอาเทียนไปเอาเนื้อไปตรวจมันได้แล้วเนื้อแป้งอะแต่สีไม่ได้
ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นหลังจากนี้ สัก สามถึงสี่เดือนขึ้นไปนะครับ
มันก็เกินร้อยสามสิบวัน
ต้นที่เคยป่วยเคยไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วพอดีลงที่มาเหมาไว้มาให้พี่
นะถ้าเกิน
ค่ะ
ถอยน้ำ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเราก็ต้อง
พอถอยน้ำปุ๊บฉีดน้ำเลี้ยงก็หยุดแล้ว
เผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่ามันอาจจะหนักเกินไปเพราะใต้ดินจะเต็มไปด้วยเชื้อ
แล้วต้นก็เริ่มโทรมแล้วพอแขนนานก็รู้แล้วทุเรียนถ้าตัดได้ประมาณ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้
เนี่ยบ้าน
แปด
มันเริ่มมี
เฮียหมอ
สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะดีที่สุดแล้วพี่ที่เกินร้อยอ่ะ
ใบอ่อน ก็สัญญาณใหม่ว่าระบบรากกินอาหาร
มันสุกแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะปูเป้ตะลุยสวนนะคะวันนี้ปูเป้ก็อ่าเขาเรียกว่ามาตามผลงานนะคะวันนี้เราไปกินปูดูเหยี่ยวแล้วมาเยี่ยมชมสวนเฮียมอกแล้วก็นี้สวนอามนตรีนะคะสวนอามนตรีเนี่ยปูเป้และอ่าประธานนะคะก็พากันมาทำต้นนี้แล้วก็มาถากแล้วก็ลาดนะคะนี่ผลงานที่ที่เห็นก็คือแห้งตามภาพเลยนะคะ อ่า บุ๋ยไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ เอออันนี้คือผลิตผลของผลิตภัณฑ์จริงๆเห็นไหมคะวันนั้นเรามาลาด นี่แล้วก็ต้นนี้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยแห้งหมดเลยค่ะ เนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยถ่ายวิดีโอไว้ดิ นี่ ดูนี่วันนั้น ปูเป้มาทำประธานมาทำน้ำอืมนี่เฮียมอกมาเฮ็ดเฮียมอกปีนต้นนี้เลยนะเฮียมอกนะ
ใช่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 ผมปีนอันเนี้ย
นี่ปีนต้นนี้เลยค่ะ เฮียมักเฮียมัก
อันอันนี้เขาก่อนผม
เฮียมักเฮียมักมายืนหน่อยสิมายืนหน่อยสิเพราะว่าจะได้เห็นไง
ครับ อ่าต้องยืนทำไมอ่ะ
เออไปยืนตรงนั้นน่ะเอ
โอ้โหให้ผมยืนอย่างเดียวเป็นดาราอย่างเดียว
อ อ่ายืนยืนพูดด้วยเฮียมักวันนั้นเห็นเฮียมักมาถากต้นนี้เป็นไงเนี่ยนะ
ก็
เรามาตามผลงาน
ตอนนั้นทีแรกมันอ่าแย่ตอนนี้เรียบร้อย
อืม เห็นไหมเออ
อ่าผมขึ้นต้นทำเลยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะวันนั้นปูเป้ก็อยู่ด้วยนะคะก็มาทำอ่าเขาเรียกว่ามาลงพื้นที่นะคะประธานมาด้วยเนาะแล้วก็คนใหม่มาด้วยเนาะวันนั้นนะอ่านี่เห็นไหมผลงานเว้ยงามแงะวู้ฮู้
อ่า อ่าครับครับ สุดยอดสุดยอด
เยี่ยมเยี่ยม